ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Mini World Block Art นะครับผม อยู่กับผม แอดโช นะครับ ใน Patch ศูนย์จุดห้าสอง ที่เพิ่งอัปเดตไปในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็มีระบบใหม่นะครับที่อัปเดตเข้ามาในเกมของเราก็คือระบบ Garden and Home นั่นเองนะครับ ระบบนี้มีคำแนะนำยังไงกันบ้างไปชมกันเลยครับ ยินดีต้อนรับสู่บ้านใหม่ สวนได้ปรับเป็นเวอร์ชันใหม่แล้ว ผู้เล่นสามารถสร้างสวนส่วนตัวอย่างอิสระ และยังมี gameplay ปลูกผักและเลี้ยงสัตว์ต่างๆด้วยนะ ระบบบ้านแบบใหม่มีหลายภูมิภาค แต่ละแบบก็จะมีฟังก์ชันต่างกันออกไป ฉันจะแนะนำทีละอย่าง นี่คือทางเข้าบ้านของคุณ มีสวนผลไม้ ร้านค้า คอกสัตว์เลี้ยง รวมอยู่ในนี้ ฟาร์มและทุ่งสัตว์เลี้ยงเป็นสถานที่หลักที่ผลิตเหรียญของสวน เพื่อนๆ จะได้รับเหรียญจากการปลูกพืชที่นี่ ได้ข่าวว่าจะมีพ่อค้าลึกลับมารับซื้อพืชผลด้วยราคาสูงบางที อืม พ่อค้าลึกลับ ให้ราคาดีนั่นเอง โอ้ นี่คือพื้นที่สำหรับเพื่อนของคุณในการสร้างสวน ตอนแรกจะมีขอบเขตเล็กๆ แต่คุณสามารถขยายขอบเขตได้ด้วยความพยายามของคุณกับเพื่อนได้ เอ๊ะ การปลูกผักเป็นวิธีหลักในการรับเหรียญของสวน วันใหม่เริ่มต้นด้วยการปลูกผักสิ อ่า การทำสวนจะต้องซื้อเมล็ดกับบิ๊กแซมก่อนนะครับ บิ๊กแซมจะมีเมล็ดพืชพันธุ์มากมายเลยนะครับ ให้เราได้ทำการซื้อและนำไปปลูกสำหรับเริ่มต้นเขาจะมีเมล็ดข้าวสาลีที่ขายในราคาศูนย์เหรียญหรือว่าฟรีนั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็ทำการซื้อเมล็ดพันธุ์และนำไปปลูกในสวนของเราได้เลยนะครับ วิธีปลูกก็ง่ายๆครับ ถือเมล็ด จากนั้นกดตรงที่ดินเพาะปลูกได้เลยครับ และพืชของเรานะครับก็จะมีหลอดเวลาอยู่ด้านบน พืชต้นนี้นะครับจะใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะเก็บเกี่ยวได้ ก็ทำการรอจนถึงเวลานะครับในการรอนี้เราสามารถออกไปเล่นโหมดอื่นได้ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในโหมดนี้นะครับ หรือจะปลูกแล้วปิดเกมไปนอนก็ได้เช่นกันนะครับ หลังจากที่พืชโตเต็มที่แล้วนะครับ จะมีรูปมือขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็ทำการกดคลิกนะครับ ก็จะเป็นการเก็บเกี่ยว หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวแล้ว ก็นำผลผลิตของเรามาขายได้นะครับ เท่านี้เราก็จะได้เหรียญมาแล้ว และเมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะปลดล็อกเมล็ดแพงๆนะครับ แล้วก็มีเงินเยอะขึ้น เราก็สามารถนำมาปลูกนะครับ แล้วก็เอาไปขายได้ในราคาสูงๆนั่นเองนะครับ เช่นท่อนไม้อันนี้นะครับ สองชิ้นสามารถขายได้ถึง หกร้อยสี่สิบแปด เหรียญเลยทีเดียวนะครับ หลังจากที่เราทำการเล่นไปเรื่อยๆ ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ เลเวลบ้านของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผม เมื่อเลเวลบ้านเพิ่มมากขึ้น เราสามารถปลดล็อกเมล็ดพันธุ์ต่างๆได้อีกนะครับ และสามารถขยายพื้นที่เพาะปลูกได้ด้วย วิธีขยายพื้นที่เพาะปลูกก็ไม่มีอะไรมากเลยครับ ต้องเตรียมจอบดินและเหรียญบ้านให้พร้อมนะครับ หลายคนถามว่าจอบดินน่ะหาจากไหน สามารถคราฟได้นะครับ จากช่างฝีมือในสวนนั่นเอง นี่คุณลุงคนนี้นะครับ กดเข้ามานะครับ จากนั้นเลือกทรัพยากร ในนี้จะมีจอบดินให้คราฟอยู่นะครับ เราก็ทำการเตรียมวัสดุสำหรับสร้างจอบให้ครบและสร้างได้เลยครับ หลังจากที่ได้จอบแล้วก็นำมาขยายพื้นที่สวนได้เลย เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้สวนของเราก็สามารถปลูกได้แล้ว หก ช่องนะครับ จากนั้นเราก็ทำการปลูกไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ จะทำให้เราเนี่ยได้รับเหรียญที่เยอะขึ้นและมากขึ้นนะครับ และพ่อค้าลี้ลับนะครับ จะทำการรับซื้อของแบบสุ่ม และการขายให้กับพ่อค้าลี้ลับ จะได้ราคาดีขึ้นสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับผม ก่อนที่จะขายของแนะนำให้มากดที่พ่อค้าลี้ลับก่อน ว่าเขาต้องการไอเทมบางชิ้นของเราหรือเปล่านะครับ หากต้องการก็ขายเลยนะครับ กำไรงามมาก ระบบต่อไปก็คือระบบเลี้ยงสัตว์นะครับ เราต้องมาทำการซื้อไข่กับคุณลุงที่มีหนวดนะครับ แล้วก็สักรูปหัวใจที่แขนด้านซ้ายก่อนนะครับ ผมจะทำการซื้อไข่วัวนะครับ อืม วัวมันออกลูกเป็นไข่แล้วครับ เมื่อเราได้ไข่แล้วก็นำไข่ไปปล่อยในคอกสัตว์เลี้ยงนะครับ และบนหัวของน้องก็จะบอกว่าอีกกี่ชั่วโมงน้องจะโตนะครับผม จากนั้นเราก็รอน้องโตนะครับ หลังจากที่เวลาผ่านไปครึ่งหนึ่งนะครับ น้องก็จะหิวอาหาร เราต้องมาทำการป้อนข้าวให้น้องกินกันนะครับ หลังจากที่ให้อาหารน้องแล้วก็รออีกครึ่งหนึ่งนะครับ ที่จะใช้เวลาเติบโต หลังจากที่น้องๆได้เติบโตเต็มวัยแล้วเราก็สามารถเก็บเกี่ยวน้องได้นะครับ สามารถกดที่น้องได้เลยนะครับ เราก็จะได้เนื้อสัตว์นะครับ แล้วก็วัตถุดิบอื่นๆของน้องมานะครับ อือน้อง น้องก็ได้ไปดีแล้วนะครับ กลายมาเป็นเนื้อสดและนมนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเราสามารถนำเนื้อสัตว์ขนไก่หรือนมเนี่ยมาขายได้นะครับ ก็จะได้ราคาสูงเหมือนกันนะครับผม และวัตถุดิบต่างๆที่ได้มาจากน้องนะครับ สามารถนำมาทำอาหารได้ด้วยนะครับ กดที่คุณป้าคนนี้นะครับ เราสามารถทำสเต็กย่างได้ด้วยนะครับ อาหารพวกนี้นะครับ เราสามารถนำไปให้สัตว์เลี้ยงได้นั่นเองนะครับ และต่อมาก็คือระบบพ่อค้าสัตว์เลี้ยงนะครับ น้องหมีน่ารักน่ารักตัวนี้นะครับ จะเป็นคนขายสัตว์เลี้ยงให้เรา ขอบอกก่อนนะครับว่าสัตว์เลี้ยงนั้นมีแจกอยู่แล้วหนึ่งตัวนะครับ ก็คือบับบี้ระดับหายาก หากเพื่อนๆคนไหนต้องการเพิ่มก็สามารถสุ่มได้ด้วยราคา หนึ่งร้อย มินิคอยนั่นเองนะครับ จัดไปนะครับ เดี๋ยวจะสุ่มให้ดู เกลือนะครับ เราต้องไม่ยอมแพ้อีกลูกครับ สีม่วง สีม่วง ว้าว ได้ระดับล้ำค่ามาครับผม สีม่วงอีกแล้ว ได้ล้ำค่าอีกตัว เย้ หลังจากที่เราได้สัตว์เลี้ยงแล้วก็ทำการเลือกน้องและคลิกลงตรงพื้นนะครับ จะเป็นการอัญเชิญน้องจากกระเป๋าให้มาอยู่ในสวนของเรานั่นเอง และนี่เราก็ได้ซิลมาแล้วนะครับ ระดับล้ำค่าเลย status สูงมาก และสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวมี status และ skill ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ดูซิลอีกตัวของผมที่ระดับเดียวกัน แต่มี status และ skill ที่แตกต่างกันเห็นไหมครับ ในเมนูฝึกคือเราสามารถเปลี่ยน status สัตว์เลี้ยงได้นะครับ หลังจากที่มีน้องแล้วก็สามารถนำน้องเนี่ยไปผจญภัยได้ เลือกน้องที่จะให้ออกไปผจญภัย จากนั้นใส่อาหารให้น้องด้วยนะครับ อาหารจะทำให้น้องเดินทางไกลขึ้น เมื่อเดินทางไกลจะมีโอกาสได้รับของมากขึ้นนะครับ นี่อาหารที่เรา craft มาก็สามารถให้น้องได้เห็นไหมครับ แนะนำใส่อาหารไปจนเกือบครบ หรือครบจำนวนบรรทุกของน้องนะครับ จะทำให้น้องเนี่ยไปได้ไกลๆนั่นเองนะครับผม หลังจากเตรียมอาหารเสร็จแล้วก็กดเริ่มผจญภัยได้เลยครับ จะขึ้นเวลาบอกว่าใช้เวลาเท่าไหร่ในการผจญภัย และสามารถตรวจดูได้ว่าน้อง drop ของอะไรมาแล้วบ้างระหว่างเดินทางนะครับ ส่วนขวาบนนั้นจะบอกโอกาส item ที่ drop นะครับ ก็จะมีเมล็ดพันธุ์ต่างๆ วัตถุดิบต่างๆ ที่เอาไว้สำหรับอัปเกรดสวนหรือว่าปลูกนั่นเองนะครับ เมื่อครบเวลาผจญภัยแล้วก็มารับน้องกลับ เราก็จะได้ของที่น้องไปผจญภัยมานะครับ และนี่ก็คือร้านเฟอร์นิเจอร์ เมื่อเรามีเหรียญบ้านเยอะๆแล้วเราสามารถนำมาซื้อเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ และเอาไปตกแต่งบ้านเราได้นะครับ ก็เลือกกันดูเลยเพื่อนๆคนไหนชอบชิ้นไหนก็เอาไปแต่งกันนะครับ และ เอ็น พี ซี คู่มือสวนจะบอกข้อมูลในสวนทั้งหมดนะครับ ว่ามีพืชอะไรบ้าง เฟอร์นิเจอร์อะไรบ้าง และสัตว์เลี้ยงอะไรบ้าง และเราปลดล็อกอะไรไปแล้วบ้าง ด้านบนก็จะบอกนะครับ อย่างของผมปลดล็อกไปแล้ว หกเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ยังเหลืออีกเพียบเลย ต่อไปก็คือระบบตกแต่งบ้านนะครับ ด้านบนจะมีรูปแปรงทาสี กดเข้าไปได้เลยครับ เมื่อกดแล้วเราจะเข้าสู่โหมดแก้ไขและเป็นโหมดเล่นคนเดียวนะครับ ในโหมดนี้เราสามารถบินได้และเราสามารถตกแต่งบ้านของเราได้ตามใจชอบในขอบเขตสีเขียวนะครับ หากเป็นขอบเขตสีแดงจะต้องใช้เหรียญในการขยายพื้นที่นะครับผม สามารถทุบบ้านต่อเติมบ้านหรือสร้างสรรค์ได้ตามต้องการเลยนะครับ จะมีบล็อกฟรีอยู่นะครับ เป็นบล็อกธรรมชาติที่ไม่มีตัวเลขแบบนี้ เราสามารถสร้างอะไรก็ได้นะครับ ลุยเลย และเราสามารถขายเฟอร์นิเจอร์ได้ด้วยนะครับ กดที่กระเป๋าเลือกเมนูขายขวาล่างนะครับ เลือกเฟอร์นิเจอร์หรือบล็อกที่ต้องการขายนะครับ จากนั้นกดสีฟ้าเนี่ยจะเป็นการขายนะครับ แต่ผมไม่ขาย และเรายังสามารถรดน้ำน้องกระบองเพชรต้นเดิมของเราได้เหมือนเคยนะครับ มาที่น้องนะครับ และคลิกเข้าไปเลย เท่านี้เราก็สามารถมารดน้ำน้องได้แล้วนะครับผม จบไปแล้วนะครับสำหรับอัปเดต Garden and Home นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับโหมดนี้บ้าง ลองพิมพ์คอมเมนต์กันดูนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม